นี่คือองค์ชายต้าเยี่ยน นี่ก็ต้าเยี่ยน เหมือนไหมเหมือนปะวันนี้ผมมาเป็นองค์ชายต้าเยี่ยนเข้าใจไหม กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนั้นครับพี่ดีครับผมเอ้ยไม่ใช่สิวันนี้ผมเป็นองค์ชายต้าเย็นนี่หว่าสำหรับการคอสเพลย์ของผมเป็นไงคุณผู้ชมเหมือนไหม ให้ดูอีกทีดูแต่งหน้าไว้อย่างเต็มสูบเลยเห็นไหมอ่ะ นี่ดู เหมือนนะ เกม SwordsmanAwakening เป็นเกมต่อสู้ RPG รูปแบบใหม่เล่นสนุกหยุดไม่อยู่ เป็นเกมมือถือการต่อสู้แนวใหม่ สร้างขึ้นบนพื้นฐานของโลกศิลปะการต่อสู้แบบดั้งเดิม จากกระบวนท่าต่างๆ โดยมีผู้เชี่ยวชาญกว่า 100 คน มาร่วมออกแบบและถ่ายทอดศิลปะการต่อสู้ระดับสูง พร้อมการจับคู่ในรูปแบบหลากหลายหลากมิติในเกมนี้ทุกท่านจะได้สัมผัสโลกศิลปะการต่อสู้ที่เป็นเอกลักษณ์และไม่เหมือนใครแน่นอนกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมผมถึงก็ต้องไปใส่วิกมาคอสเพลย์เลยอะคุณผู้ชมเห็นคิ้วอะดูคิ้วดิดูคิ้วมาละ ดูคิ้วดิ <laughs> ถ้ามีพัดนะใช่เลยถือพัด โอ้ใช่เลยว่ะอ่ะเข้าไปในเกมกันดีกว่านะโอเคครับเราก็เข้ามาในหน้าเกมแล้วในเกมนี้คุณผู้ชมสามารถที่จะเลือกได้ด้วยนะครับว่าคุณผู้ชมเนี่ยจะเป็นฝั่งอะไรมีเมตตากับอหังกาเกมนี้เนี่ยคุณผู้ชมเวลาที่คุณไปทำ quest นะการตอบคำถามเนี่ยมันมีผลเกี่ยวกับค่าพวกแต้มคุณธรรมกับค่าอหังกาอ่ะด้วยความที่เกมนี้นะครับเป็นเกมต่อสู้แนว RPG เราก็ต้องมีการปรับแผนกันคุณผู้ชมเราต้อง เลือกวางตำแหน่งนะครับเนี่ยเห็นไหมถ้าเราวางตำแหน่งถูกต้องเนี่ยมันก็จะบวก HP บวกค่าพลังป้องกันเห็นไหมบวกปานแท้อะไรแบบเนี้ยไอตัวเนี้ยควรจะอยู่ข้างหน้าถูกแล้วนะอ่ะเดี๋ยวไปปรับวรยุทธ์สักหน่อยดีกว่าคุณผู้ชม ตอนนี้เนี่ยตัวละครเรามีวรยุทธ์คือกรงเล็บอินทรีว้าวกรงเล็บอินทรีมันสุดยอดมากอ่ะเดี๋ยวเราใส่ให้ตัวหลักดีกว่าเว้ยเนี่ยเห็นไหมใส่ตัวหลักได้สำหรับตัวหลักนี่ก็จะมีกระบวนท่ากรงเล็บอินทรี แม่งโคตรเท่ส่วนการปลดล็อกวรยุทธ์เนี่ยเราก็ต้องไปกดฝึกฝนก่อนนี่นะครับคุณผู้ชมไปดูพลังภายในกันดีกว่าอ่ะเราใช้กำลังภายในให้ตัวนี้ก่อนต่อไปไปปรับอุปกรณ์บ้างดีกว่าเว้ยนี่ไงการปรับอุปกรณ์เราก็สามารถเลือกได้เลยนะตรงนี้ว่าคุณจะใส่อะไรไว้นะครับตอนนี้ผมมีอาวุธเสื้อแล้วก็ พวกของประดับนะครับแค่ตัวเดียวนะผมก็ใส่ได้แค่ตัวเดียวต่อไปดีกว่าปรับค่ายกลแล้วกันตอนนี้ อ๋อตอนนี้เรายังไม่มีค่ายกลเลยนี่ว่าโอเคเดี๋ยวเราไปทำค่ายกลก่อนเนี่ยผมมีค่ายกลค่ายแรกเว้ยค่าย6ประสานสลานลมว้าวนี่ไงผมปลดล็อกก่อน ฝา ป้า รวมสำเร็จนี่ไงทีนี้เราก็จะปรับค่ายกลได้แหละเพราะเรามีค่ายกลนี่กดเลือกปั๊บ ติดตั้งสำเร็จแล้วนะครับนี่ทีนี้เราก็จะมีค่ายกลแล้ว เย้เคอะไรตัวละครเนี่ยเราสามารถที่จะเปลี่ยนชื่อได้ด้วยนะคุณผู้ชมนี่เราสามารถเปลี่ยนชื่อตัวละครได้ด้วยนี่เห็นไหม เราเปลี่ยนชื่อแก้ไขได้ด้วยไอ้นี่มันชื่อเจ้าสำนักใช่ป่ะเราพิมพ์เป็นเจ้าสำนัก191ดิได้ไหม ครับกดบันทึกปุ๊บนี่ไงได้ว่ะคุณผู้ชมไหมโคตรเท่เลยลองเปลี่ยนรูปลักษณ์ดิลองเปลี่ยนรูปลักษณ์โอ้น่ารักว่ะโอ้ใช้ skill แบบโคตรเท่เลยในหน้านี้เราก็สามารถที่จะติดตั้งอุปกรณ์นะครับเนี่ยทำให้ตัวละครเรามีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเห็นไหมเนี่ยเรามีอะไรเราก็ใส่ได้แต่ตอนนี้ผมไม่มีเสื้อผมเอาเสื้อใจคนนี้มาใส่ก่อนดีกว่านะเพราะว่าตัวนี้มันจะเก่งกว่านี่ผมก็เอาเสื้อมาใส่เอาเครื่องประดับมาใส่นะครับวรยุทธ์นี่ก็แทนได้นะเห็นไหมเนี่ยเอามาแทนได้หมดเลย กดเพิ่มพลังทั้งหมดตรงนี้ก็เป็นการอัปเกรดตัวละครเหมือนกันนะเนี่ย เห็นไหมตอนนี้เรามีวรยุทธ์3อย่างเลยมีทั้งเงาคว้าอากาศกรงเล็บอินทรีแล้วก็ธนูพิชิตซ้ายขวานะครับอันนี้เป็นกำลังภายในของตัวนี้ผมเอาใส่ให้หมดเลยเจ้าสำนัก191เห็นไหมตำนานบูลิมว้าวโคตร fantastic คุณผู้ชมดู status ตัวนี้ดิโจมตี 4,110 แล้วแบบ ต่อไปเป็นการพัฒนาจอมยุทธคุณผู้ชมเราสามารถที่จะพัฒนาจอมยุทธให้เราเก่งขึ้นกว่านี้ได้ด้วยเนี่ยโดยการฝึกวิชานะครับเราสามารถฝึกวิชาได้เรากดฝึกด่วนก็ได้นะเนี่ยเห็นไหมกดฝึกด่วนฝึกครบเลยเราก็ต้องกดทะลวงด้วยนะครับเพื่อที่ให้ตัวเราเนี่ยทะลวงไปถึงเราเก่งขึ้นนะ ว้าวนี่ไหมเป็นกรอบเขียวแล้วตัวละครเราก็จะเลื่อนขั้นไปได้อีกขั้นหนึ่งการฝึกนี่ก็มีหลายอย่างนะคุณผู้ชมฝึกวิชาเขตแดนฝึกชีพจรเนี่ยเห็นไหมได้มาเลยตำราฟ้าอะไรพวกเนี้ยตำราฟ้ามันต้องมีของด้วยนะอันนี้เรายังไม่มีแล้วก็มีการ up level ตัวละครด้วยคุณผู้ชมแต่ตอนนี้ผมเวลตันแล้วนะครับมันก็เลยอัพไม่ได้มันตันที่เวล60ถ้าพวกที่แบบเวลไม่ตันอ่ะอย่างตัวนี้เดี๋ยวเข้าไปดูเนี่ยพวกตัวนี้ก็คือเนี่ยมันสามารถใช้ได้นะครับเนี่ยกดอัพเวลแต่นี่คือมันก็ตันแล้วนี่หว่ามันก็ตันอยู่ดี <laughs> เนี่ยถ้าเวลเราไม่ตันเราก็อัพเวลตรงนี้นะครับคุณผู้ชมอัพเวลตัวละครตรงนี้เลยยิ่งเราพัฒนาตัวละครมากขึ้นแบบมีของมีวรยุทธ์มีกำลังภายในที่มันเวลสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้ทีมเราเนี่ยมันเก่งขึ้นด้วยนั่นเองคุณผู้ชมเชื่อจอมยุทธนนท์สิจอมยุทธนนท์เรียนมาต่อไปคุณผู้ชมเราไปดูการฝึกฝนกันดีกว่านะครับการฝึกฝนเดินเที่ยวผมจะแนะนำเป็นการฝึกฝนเดินเที่ยวแล้วกันนะในคลิปนี้เนี่ยนี่เรากดตรงนี้เลยฝึกฝนเดินเที่ยวกดเข้าไปปุ๊บโอ้โห เห็นไหมสังเกตไหมมันมีหลายหมวดมาก แต่ผมจะเน้นตรงเดินเที่ยวนะครับ การเดินเที่ยวเนี่ยเป็นการเดินท่องบูลิมคบหาด้วยใจ สาวงามรู้ใจร่วมกวาดล้างยุทธภพโอ้ว้าวเข้าได้3 ครั้ง เนี่ยเราไปเดินเที่ยวที่ไหนดีนะ ไปวัดหลิงอิ่นไหมวัดหลิงอิ่นนะอ่านถูกนะ แล้วก็ ทางเข้าหุบเขาลืมทุกข์ผมว่านะ ถ้าเกิดเราจะเดินเที่ยวเนี่ย ไปวัดดีไหมนะ ไปแบบงานวัดไง งานวัดแบบประเทศไทยเรา <laughs> ไปงานวัดดีกว่าเว้ย ไหนลองดูดิ ประสบท่านนี้อมิตรพุทธระยะนี้มีเรื่องในใจใช่ไหมเนี่ย เลยมาเที่ยววัดนะไต้สือข้าไม่ได้เป็นอะไรข้าเห็นประสบเนี่ยจุนอินถังสีม่วงเนี่ยไม่ใช่คนธรรมดา ให้อาตมาทำนายได้ไหมเนี่ย ทำนาย นั้นเป็นความสามารถของสำนักเต๋าแห่งเขาพยัคฆ์มังกรไม่ใช่เหรอคำกล่าวนี้ไม่ถูกต้องนะพระพุทธเจ้าของเราเป็นผู้บรรลุธรรมมองเห็นชาติก่อนและปัจจุบันของพวกเจ้า เจ้าสำนักบอก ชาติก่อนข้าคืออะไรล่ะข้านับนิ้วทำนายแล้วเนี่ยยอดเยี่ยมจริงๆนับนิ้วทำนายเนี่ยนะหมายความว่ายังไงล่ะหลวงพ่อ อ๋อจอมยุทธน้อยชาติก่อนเกิดเป็นคนใหญ่คนโตนะ ข้าสนแก่วรยุทธ์ของข้าเป็นไงวรยุทธ์อันดับหนึ่งในใต้หล้าโอ้ว้าวหลวงพ่อ เนี่ยเข้าใจชงนะเนี่ย <laughs> บุพเพของข้าล่ะหญิงงามโฉมสคราน หญิงงามโฉมสครานบุคลิกล่ะ ประดุงคุณธรรมชื่อเสียงเลื่องลือทั่วยุทธภพว้าชาติก่อนของข้าสมบูรณ์แบบมาก แต่ชาติก่อนของเจ้ามีศัตรูคนหนึ่งอ้าวใครวะศัตรู ถูกต้องศัตรูในชาติก่อนของประสบเป็นไก่ตัวหนึ่ง <laughs> เป็นไก่ไอ้เหี้ยแค่ ศัตรูของกูคือไก่ใช่ไหมเนี่ยลาก่อนข้ายังไม่ได้พูดถึงชาตินี้เลยชาตินี้ท่านเป็นผู้นำบูลิมระหว่างเดินเล่นบังเอิญพบเจ้าวาดหวังลิ่นอ๋อเจอเจ้าวาดทำนายชะตาชีวิตให้เจ้า ไม่นะคือผมอยากไปเจอสาวนะครับผมไม่อยากเจอหลวงพ่อเลย สาวสวยอะไม่เห็นไหมจอมยุทธเนี่ยเห็นไหมดูหน้ากูดิกูแต่งหน้ามาขนาดนี้แล้วกูต้องเจอสาวๆสิวะไปร้านแล้วกันนะผมลองไปนั่งร้านดูดิกูต้องเจอสาวอะสหายไม่เจอกันนานเลยนะพี่ฟู่บังเอิญจริงๆเลยทำไมไม่อยู่ที่นี่ได้ล่ะสรุปกูไม่เจอสาวแล้วระหว่างเดินเล่นบังเอิญพบฟู่เจี้ยนหานทั้งสองดื่มเหล้าหัวลาน้ำในโรงเตี๊ยมสรุปกูไม่เจอสาวเลย เฟล หลังจากที่เดินหาสาวมาเราไม่เจอสาวเลยเราไปประลองสักหน่อยดีกว่านะคุณผู้ชม <laughs> ไปหมวดท้าดวลเล่นดีกว่าเลย ไปเข้าหมวดประลอง การประลองนี่ประลองได้ถึง5ครั้งกันเลยทีเดียวนะต่อวันนะคุณผู้ชมเห็นไหมจำนวนท้าดวลนะครับ 5/5 เดี๋ยวลองเข้าไปดูหน่อยสิ ลองสัก3ครั้งดู เอาพลังที่มันต่ำกว่าเรานะ ตอนนี้พลังโจมตีทีมเราเนี่ย 65,000โหเช็คแค่เราลองตบเด็กดูก่อนเนี่ยเอาลองน้อยสุดน้อยสุดดิอ่ะมันจะเป็นไงวะ ลองตบเด็กดูก่อน สู้แบบออโต้เลย เริ่มต่อสู้
บุรุษสมควรตาย
สมควรตายว้าโอ้โหเดินไปตบหน้า โอ้ตายเลยเหรอวะตายจริง โอ้โหต่อย2ทีนะ โคตรแรงฟัน กระบี่ไร้ความปราณีคุณแพ้ เย็ดเคสถิติเราขึ้นมา1เอาที่มันทัดเทียมกับเราเว้ยเอาสัก 18,000แล้วกัน ลอง 18,000ว้าวลองตบดูดิ เริ่มต่อสู้โอ้ย
บุรุษสมควรตาย
เบญจพิษขยี้ใจปัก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 โอ้ย ถึกเว้ยเฮ้ยถึกว่ะรอบนี้มันเก่งว่ะ อุ้ยแต่ลงเย้โดนแบบแรงมากไม่ตายด้วย ไม่ตายแล้วคอยทีเดียวโอ้โหตามไฟศัตรูแล้วว่ะ สยบยักษ์มังกรโอ้โห
นี่แหละท่าไม้ตายของ
หมัดมังกรเซียนเหนือโอ้โหแม่งแทงกูยับเลยดาบกระบี่ปราณมุ่งตะวัน อะไรวะเอาหนังกระติกดีดอ่ะไอคนนี้เอาหนังกระติกดีดกูเหรอ
แดดตะวันออก
เงาขวา อ้าวตายเลยโอ้โหเชี่ยตัวนี้เก่งมากเลย เจ้าสำนัก191นนกงเล็บอินทรีหู30,000โคตรแรงเลยฮะ เป็นโคตรขาดต่อไปลองสัก 18,000แล้วกันอันดับ 5,900 เนี่ยลองดูดิเฮ้ยอันดับ 5,800 กว่า มาต่อสู้กันดีกว่า
บุรุษสมควรตาย
ฝ่ายของตนก่อนเลยเดี๋ยวเบญจพิษขยี้ใจ ร่างไข่เนี่ยนะก็นี่นะ <laughs> นี่ต่อย เฮ้ยนี่เตะโกเลมซีโอ้โหโกเลมซีโคตรแรงอะทีเดียวตายเลย <laughs> ฝ่ายศัตรู ฝ่ามือ อะไรทำอะไรโอ้ยังเบาเลยโอ้ท่าต่อยแม่งที่ ท่าต่อยก็ <laughs> โอ้มีด <laughs> ดาบฟันกูเล่เลย
นี่แหละท่าไม้ตายของจอม
กรงเล็บมารขยี้ใจ อ๋อขยี้ใจมากอุ้ยแรงอยู่นะเนี่ย อุ้ย ใช้ได้อยู่นะ ไอ้กรงเล็บอะไรมึงเนี่ย
นี่แหละท่าไม้ตายของจอม
อ่ะจัดการเล่นนี่เจอหมัดทะเลนี่ไงกรงเล็บมังกรโอ้โหมังกรโง่มาเลยเฮ้ยอ่ะบ้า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  แตก จัดทีมมาโหดเกินหรือเปล่าวะในสนามประลองเนี่ยก็มีร้านค้าด้วยนะเนี่ยก็เอาแต้มนะครับเอาแต้มมาแลกซื้อได้ดูอันดับหน่อยดิดูอันดับหน่อย ว้าวซือหมาเลอหางอันนี้คือชื่อเรานะครับเราอยู่อันดับที่ 5,862 โหที่1พลังเกือบ 800,000 นะ โหมันเก่งขึ้นเดี๋ยวไปหน้าฝึกฝนต่อดีกว่าคุณผู้ชมเราจะไปหน้าฝึกฝนต่อยิ่งเลเวลเราเยอะเนี่ยเราก็จะเข้าที่ฝึกฝนอื่นได้นอกจากไอเดินเที่ยวอ่ะก็จะมีเนี่ยไหมมีเนี่ยท้าดวลประจำวันฝุ่นฝันทุลีมีราชาสมบัติ มีหอไล่ยุทธที่พำนักเป๋ยโฉ ปรปักขาวดำเนี่ยอะไรพวกนี้โอ้โหเต็มเลยแต่ถ้าเราฝึกถ้าเราอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรายังไม่พอใจในจอมยุทธของเราเนี่ยเพราะว่ามันเก่งในแค่นี้เนี่ยเราก็ต้องหาจอมยุทธคนใหม่เข้าทีมโดยการกดตรงนี้เลยเฟ้นจอมยุทธกดฟรีได้1ครั้งต่อวันนะคุณผู้ชมในการเฟ้นจอมยุทธเนี่ยลองเปิดเฟ้นจอมยุทธเดี๋ยวลองดูดิสักครั้งหนึ่ง ฉียา โอ้ โอ้ได้ตัวม่วงมาตัวนึงเว้ยตำนานยุทธภพโหเฟิงชุยเสวยเฟิงชุย เสวยโอ้โหน่าจะใช่นะเสวย ตัวสีม่วง เอ้ยได้ตัวสีม่วงอีกแล้วเว้ยได้ตัวสีม่วงมา2ตัวเลยหูเฟยแค่คุณผู้ชมเราลองไปสุ่มอะไรมาแล้วได้ตัวสีม่วงเลยใช่ไหมแต่ มันจะมีตัวสูงสุดกว่านั้นก็คือตัวสีทองมากดตรงนี้เลยเนี่ยผูกมิตรจำกัดเวลาเนี่ยอันนี้คือเอี้ยกล้วยเหรอเนี่ยเดี๋ยวลองหาดูดิเผื่อได้ เอี้ยกล้วยเฮ้ยเราได้ชิ้นส่วนเอี้ยกล้วยมาเยอะอยู่นะต้อง80อ่ะเดี๋ยวเราต้องกดไปเรื่อยจนกว่ามันจะครบ80โอเคคุณผู้ชมสำหรับเกมนี้นะครับ SwordsmanAwakening ในการให้ดูระบบคร่าวๆนะครับเกี่ยวกับเกมนี้นะคุณผู้ชมสำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็ไปโหลดกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ข้างล่างไว้ให้นะครับคุณผู้ชมไปตามหาเยื่อกล้วยกันแล้วกันนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับพี่ บ๊ายบาย
Duh.